อืมแซ่บ
ตัวยังนี่แม่
ต้มไก่บ้าน
ไก่ไก่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินข้าวนำกันค่ะ ก็จะมีเมนู
อัน
ไอ้
ต้มไก่
ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็อะไรนี่
อัน
แกง
แกง
แกงเห็ด
แกงเนาะ
แกงหน่อไม้
ไม่ไม่ไม่
เอาแกงหน่อไม้
บ่แม่นแกงหน่อไม้เด้อค่ะ มันเป็นแกง แกงไอ้ต้นปาล์มอ่อนค่ะ พอดีเพิ่นเพิ่นบักพิมพ์เพิ่นก็เลยยอดปาล์มแล้วก็มีแจ่วจ้ำแจ่ว
อืม
มาวันนี้กินกับพี่ปื้มกับน้องปามี่จ้ำเลยแจ่ว
อับไล
อืม
มีปีกัน
อืมแซ่บ
ตัวยังนี่แม่
ต้มไก่บ้าน
ไก่ไก่
หลายคนแซ่บดี
คือว่าหาหมอ
มาหุงข้าว
อร่อยมาก ครับ
อันนี้ได้หน่อไม้ หน่อไม้ฤดูกาลเลยค่ะ หน่อใหญ่ค่ะ หน่อไม้ฤดูกาลแรกหน่อใหญ่ๆ อืมอ่อนอยู่
อืม
ไออยากมาคุยข้าวอย่างน้องก็บอกมาด้วยจ้า
อ่อน อามี่ชอบกินอะไร
เค เอฟ ซี
ไว้
มีสองอย่างนี้ชอบกินอะไรคะแม่ถาม ไม่ชอบ อันนี้ก็อร่อยนะลองชิมดู
บอกว่าชอบกิน เค เอฟ ซี ไม่แต่วันนี้อยากกิน เค เอฟ ซี มากแต่แต่ว่าที่เขา เค เอฟ ซี เฮา
อืม ต้มไก่บ้าน
อืม
เค เอฟ ซี แบบบ้านบ้านจ้าบ้าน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 เลยอ๋อ
อืมแบบบ้านๆเลย
มีจะไปกิน เค เอฟ ซี ในเมืองอยู่นะวันเกิด
ไปทำอะไรนะ เล่นน้ำ มันหยุดเด็กๆเล่นน้ำ
เขาใส่ชุดกีฬาสีอะแม่
ลงสระ อืมเดี๋ยวได้ อืม เอาเพิ่มขึ้นหน่อยหน่อยใหม่
ทำไมมันหยาบหยาบอ่ะ
แซ่บป่ะ
อืมหยาบหยาบแบบ ทำไมมันก็อร่อยนะ
ชิมสิ
อร่อย
จ้ำแจ่ว
แต่ไม่กินไม่ชอบเลย
อร่อย
ว่าแซ่บเลย
ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
คนที่บอกกินมาใหม่ก็หนูด้วยค่ะ
แม่แล้วแม่เอาเขามาว่างไว้มันไม่หนำเลย
นะ อยากกินด้วย
ขอจำนี้ก่อนบ่อย no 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 ไปเยอะมาก
อืม จ้ำแจ่วเลย
สดนะ
อร่อยมาก
อืม อืม
ขอไม่ด้วย
เอาข้าวเหรอ
ค่ะ
อืมโอ้ก็มีกินข้าวหลาย ข้าวสุก
เดี๋ยว
อืม มันก็สนับ เอากินคำใหญ่ๆ นี่ก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่ามีเด็กๆมากินด้วย เล่นน้ำแล้วที่เราค่ะหิวข้าวแม่นบ่
ครับ
เอาอยู่ไหมหน่อไม้ จะปอกฮะ
อืม มันนุ่มอ่ะ
อืมอ่อนอยู่ อ่ะ อืม
ถ้าหน่อไม้จืดหนูก็กินนะ
มันก็จืดไงต้มจนจืดแล้ว อืม อืมแกง ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย
กินกับข้าว
อืมของเราแซ่บ
แต่เรามากินน้ำกัน
อืม ซดน้ำ
มากินน้ำกันจ้ะพี่น้อง
มันอนุทอจานมาลองกัน
แล้วเพื่อนอาจารย์ใหม่นะแต่ว่าแม่บอกว่าไม่ต้องเอามา
อืม อืมได้เนี่ยลองอยู่จ้ะ มันกันไม่เปลือง อืม อืม
ครับพี่โท หน่อยใหญ่หลาย
จับจับ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ